ครับกราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุภูสุคนเด้อครับ นี่มาเปิด คลิปตอนแรงๆตลาดจัมโบ้อีกครับ จากตลาดจัมโบ้ตลาดใหญ่ เห็นไหมพี่น้อง ตะเวนกำลังสิตก ตกดิน นะครับ บรรยากาศสวยสถานที่กว้างขวาง หมอหลอกหมอลำมาลงนี่ได้เลยครับผม ลงสถานที่ จะเป็นสถานที่สำหรับ คณะหมอลำ บรรจุคนได้เป็นหมื่นพี่น้องเอ้ย นะครับ คำลงแรง เห็นไหมดวงตะวันดวงตะเวนกำลังสิตกดิน บรรยากาศเนี่ยเย็นสบาย นะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง สถานที่ ตรงนี้ นะแห่งนี้ใหญ่มากกว้างขวางมาก พี่น้องเบิ่ง เรียกตลาดจัมโบ้ ตลาดใหญ่แถวปทุมธานี คลองสามครับคลองสาม นี่คลองสามปทุมธานี ตลาดจัมโบ้ นี่สาวน้อย สาวน้อยเคยมาลง เทือหนึ่งหรือสองเทือได้ครับตรงนี้ เมื่ออื่นนี่เพิ่นสิมาบ่นั่นน่ะ ถัดมาก็มาสถานที่เนี่ยมาแถว ปทุมก็ต้องมาเป็นหม่องนี้ครับ พอดีมัน ติดกับหมู่บ้านที่อยู่ไหมครับ มาก็เจอกันแล้ว เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิง เอฟ ซี บอโจ ครับ สถานที่ สุดยอดครับกว้างขวาง ใหญ่ครับ อันดับแถวนี้ก็มีตลาดนี่แหละใหญ่สุดแล้วครับ ตลาดจัมโบ้ใหญ่สุด นะครับ นะครับ ให้เบิ่งตอนมาลง ค่ำๆตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้อง พี่แล้ว มาก็ต้อง ต้องเป็น ถ้ามาแถวนี้ถ้า ตรงนี้ก็จะเป็นนั่นแหละใช่ต้องมาที่สนามนี้แน่ตลาดจัมโบ้นี่แน่ นะครับ เพราะมันกว้างมากเลย ดูพี่น้องดูนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลยาวนู่น สุดลูกหูลูกตาเลยข้างหลังครับ จุคนได้เป็นหมื่นถ้าสาวน้อยมา ตรงนี้นะครับ คนก็สิว้ายหลายครั้งแล้วครับ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแถวนี้มันหลายอยู่เบิ่งบรรยากาศ สุดยอดเลยครับรอเบิ่งมื้ออื่นครับ มันสิแม่นหม้องนี้บ่สอบถามไปว่ามื้ออื่นเล่นอยู่ปทุมแม่นมันสิมาหม้องนี้บ่น้อเนาะคันมาหม้องนี้ก็เจอกันแหละครับมื้ออื่นน่ะใกล้แถวย่านกรุงเทพไปเบิ่งตลอดแล้วเอานวนครทั้งหมดนี้แถวรังสิตตลาดกินซ่าที่นี่มีหนองน้ำพร้อมครับสระน้ำเดี๋ยวขุดขุดสระขุดสระเลี้ยงปลากับบ้านเฮานั่นแหละนี่ครับบรรยากาศเอาบรรยากาศธรรมชาติยามแลงบรรยากาศเย็นๆพี่น้องเอ้ยลมเย็นลมพัดวีวีเย็นเย็นสบายนะครับเหมาะสำหรับตั้งคณะหมอลำวงดนตรีสามารถเอามาลงสถานที่แห่งนี้ได้เลยพี่น้องเพราะมันกว้างใหญ่ไพศาลจุคนได้เยอะนะครับตลาดครับเรียกตลาดจัมโบ้คลองหลวงคลองสามคลองหลวงเป็นมามาลงนี่ก็ว่ามื้ออื่นก็มาเบิ่งแหละครับ ทีมงานบ้านเฮา ปิดวงยี่สิบเก้าอยู่ บ้านแพงโกสุม บ้านแอดบ้านแอดก็อยู่โกสุมเด้อครับอันแอดอยู่โกสุมครับ สารคโกสุม หมู่หลายละ น้องบอนบ้านแพงไล่ไปโดดขิตุนนอนเมือง น้องบอน ไล่เลย หมู่สมัยเรียนหนังสือนี่หลายครับ มักเบิ่งหมอลำไหม ครับ ยิ่งเรียนหมอลำทางบ้านก็โอ้สาวน้อยแล้ว ตอนนี้ พาเบิ่งตลาดครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ถ้าเป็นสถานที่แห่งนี้ สาวน้อยเพชรแพงสิมาลงบ่ครับหม้องนี้ ปทุมนี่สิเป็นหม้องนี้ล่ะผมว่าก็คือสิเป็นสนามใด เดินตลาดแลง ซื้อกับข้าวกับน้ำไปกินพี่น้อง ได้ มีโอกาสได้เดินมาข้างหลัง สถานที่มันใหญ่ไหม ครับกว้างขวาง ใหญ่ครับ ตา เบิ่งได้เบิ่งสถานที่ โอ้ย สร้างใหม่ครับให้เขาเจ้าสร้างอีก เพราะคนมันเยอะไงสถานที่ ต้องเพิ่มขึ้นอีก แม่ค้าแม่ขายหลายครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สวยงามครับตอนแรกๆ โอเคเลยครับเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ เท่านี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อครับ น้องไม่ผัดถ้ำผัด มันบอกว่าค่อยเก่งหรอกแต่มักหมอลำมักมวน ครับเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาอุ๋งอิง ครับสวัสดีครับ